เมื่อก่อนนี่คือต้องบอกว่าเป็นสุดยอดมวยเด็ก
ครับ
แห่งแผ่นดินเลยนะครับต้องว่าเป็นนักมวยปั้นในสายศึกของวันทรงชัยแล้วก็ไปเกเรอยู่พักหนึ่งเนาะ เกเรอยู่นานไหมกี่ปีได้
ไม่นานนะปีกว่า
ปีกว่าๆไม่นานแล้วก็เรียกสติกลับมา <laughs>
ครับ
กลับมาได้กี่ปีกี่ไฟต์แล้วหลังจากที่ ไม่เหลวไหลแล้ว
ตั้งแต่นู่นนะก่อนโควิดก็5-6ไฟต์แล้วครับแล้วก็หลังโควิดนี่2ไฟต์ครับ
กิ่งซางเล็กตอหลักสอง
ครับ
ตอนนี้เป็นกิ่งซางเล็กอะไรแล้ว
ตอนสองเหมือนเดิม
ก็ยังเป็นตอหลักสองเหมือนเดิมนะครับค่ายตอหลักสองยังมีคนซ้อมอยู่ไหม
ใช่ครับ มีอยู่2คนครับ
พี่พรบางว่ายังทำอยู่ไหม
ก็ทำอยู่ครับ
เฮียตึง
เนี่ยถึง
ก็ยังสนับสนุนอยู่อย่างนี้หรอ
ไม่ครับ
ตรงนั้นเป็นที่เฮียตึงไหม
ใช่ครับ
แต่พี่พรก็ยังทำอยู่
ครับ
ตรงนั้นสองคนมีใครบ้างที่ยังอยู่
มีเชิงเนินเล็กมีพวกสอนทองอะไรเนี่ยครับ
แล้วเรานี่ตอนนี้ย้ายมาซ้อมที่สอกาแฟมวยไทยเต็มตัวหรือยังหรือว่าไปไปมามาเหมือนเดิม
ก็ซ้อมที่นี่เลยครับ
เต็มตัวละ
ครับ
ใช่ไหมครับ หายไปปีกว่ากลับมาได้กี่ไฟต์ละก่อนโควิด 5-6 ไฟต์
ครับ
แล้วก็หลังโควิดชกไปกี่ไฟต์ละ
2ไฟต์นะครับ
2 ไฟต์
ใช่ครับ
ดูตอนนี้ สภาพร่างกายเนื้อตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
ยังเจ้าเนื้ออยู่นะ
ครับ
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ใช่ครับ
จะลงอีกไหมจะลีนอีกไหม
ลงอีกครับ
2 ไฟต์หลังต่อยไว้กับใครบ้าง
ต่อยเพชรมรกตแล้วก็ยอดกฤษดา
เพชรมรกตชนะน็อกเลยเนาะ
ครับ
นะครับน็อกมวยรุ่นพี่แล้วก็ยอดกฤษดาก็ชกกันสนุกเลย
ครับ
ที่โคราชนะครับ
ใช่ครับ
ไฟต์ต่อไปเจอใคร
เบิกบานครับ
อ่ะไม่เคยเจอกันถูกไหม
ไม่เคยครับ
ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับเจอกับเบิกบาน
ก็เขาก็ฝีมือสูงครับ ต่อยยากอยู่
ฝีมือสูง
ครับ
ถ้ากระดูกมวยวัดกันแล้วเขารุ่นน้องเราเนาะเพราะเราดังมาก่อนเนาะ
ไม่ ไม่รู้ผมไม่เคยดูนี่เห็นเขาขึ้นมาช่วงหลังเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเราจะดังมาก่อนในช่วงเด็กๆแล้วเขาเพิ่งขึ้นมา
ครับน่าใช่ครับ
มวยเข่า
ฝีมือ
มวยฝีมือเหรอ
ใช่ ฝีมือข้างซ้ายถนัดซ้ายมือซ้าย
มวยซ้ายถนัดซ้าย
ใช่ครับ
ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับเจอกับเบิกบาน
ก็มันไม่มีปัญหาหรอกครับ ถ้าซ้อมนี่ก็ ร่างกายเต็มร้อยแล้วครับ
แล้วเล่นลูกอะไรอ่ะกินรูไหนเดีย ฝีมือ
เดี๋ยวไปดูบนเวทีก่อน
เร็วกว่าไหมเรา
มีลูกหนักลูกอะไรนี่นะครับที่ไปสู้เขาได้
ต้องใช้ลูกหนักไปปะทะความสูงเนาะ
ครับ
นะครับทรงนี้คือไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรอยู่แล้วเนาะ
ไม่ครับ
แล้วถ้าที่ไม่ชอบทรงมวยแบบไหน
ก็ต่อยได้ทุกแบบอะครับ ครับ
ได้หมด
ครับ
เพราะเราฝีมืออยู่แล้ว
ครับ
ทำไมพี่สัมภาษณ์แล้วซึมๆมาทำไมตอนไม่สัมภาษณ์เห็น แล้วเรื่องนั้นที่เขาว่าจริงไม่จริง เรื่องที่เขาลือกันอะ
เรื่องไหนฮะ ไม่จริงหรอก
<laughs> เป็นคนนิ่งๆนะไม่ค่อยยิ้มนะครับกิ่งซางเล็กอะนะครับเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างเรา
นี่เป็นแชมป์เวทีมวยอ้อมน้อยครับที่ต่อยเพชรมรกตครับ ครับ
ร้อย
135ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแชมป์เลยเหรอ
ไม่เคยได้แต่รางวัลครับ
ได้แต่รางวัล อะไรอะ
ไอ้ดาวรุ่งสยามกีฬาบอร์ดพวก
ตอนที่พีคๆตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สยาม 14ครับ13 14
10 13 14 ค่าตัวเงินแสนไฟแรกอายุเท่าไหร่
ครับ 13 13กับ14แล้วนะครับตอนนั้น
13ก็ค่าตัวเงินแสนแล้วว่าปะทะใครบ้างจำได้ไหมชื่อดัง
ครับ ตอนนั้นพวกชัยโยครับ
ชัยโยก็เจอกันมาละ
ตะวันฉาย
ตะวันฉายก็เจอกันมาละฮะตะวันฉายนี่เหรอ
ครับ
ตอนนั้นเวทเท่าไหร่อะ
44โลครับ
ตอนนั้นเขายังเป็นจตุคามอยู่ไหม
ใช่ครับจตุคามเป็นรุ่งเรืองครับตอนนั้น
ชนะไหม
ชนะครับ
ชนะกี่รอบ
รอบหนึ่งแล้ว
รอบเดียว
ใช่ครับ
แล้วเจอใครอีก
เจอพวกนี่ผมหลายคนผมจำไม่ได้ ครับ
โอ้ชุดนั้นล่ามเนินนี่คือ เนาะ ดินระเบิดเลยนะชุดเด็กชุดนั้นนะของน้าทรงปั้นมานะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ้าว ฝากแฟนมวยหน่อยมีโปรแกรมวันที่เท่าไหร่
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยนะครับวันที่26ที่ช่อง3เวทีมวยอ้อมน้อยครับ
มีอะไรเป็นเดิมพันมีมวยรอบอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่มีครับ
ชกเป็นคู่
น่าจะคู่เอกครับ ครับ
วันที่26นะ
ครับ
เดือนธันวานะครับช่อง3ถ่ายทอดสดนะครับจากสยามอ้อมน้อยเจอกับบวกบานโจนูโวนะครับพิกัด
131ครับ
131 ปอนด์26 ธันวานี่ครับ131 ปอนด์นี่บีบไหม
ไม่มีครับ ก็ทำได้ปกติครับ ครับ
กลางวันชกเท่าไหร่ต่ำสุดได้
130ได้ครับ
130ยังได้เพราะว่าไม่อยากให้บีบเยอะมันชกตอนกลางวันการฟื้นตัวน้อยนะครับตอนนี้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ ประมาณ64ครับ
64สูง
สูงไม่ได้ดูไม่ได้วัดเลยครับ ไม่เกิน167หรอกครับ
โอ้ไม่ถึง170แน่นอนประมาณ167 168นะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะ
ข้อ20ครับ
20โอ้โหเผลอแป๊บเดียวอายุ20แล้วนะครับนี่คือสุดยอดมวยเด็กนะครับกิ่งซางเล็ก ต่อหลัก2วันที่26นะครับดูผลงานเข้าอีกครั้งหนึ่งในการเจอกับมวยยาวๆอย่างเบิกบานนะครับตอนหลังต้องบอกว่าผลงานเริ่มกลับมาดีวันดีคืนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับทางหน้าจอช่อง3นะครับวันที่26ธันวาคมครับ